มาถ้าอยากขับรถปลอดภัยสงกรานต์นี้ต้องเมนูนี้ครับ อุหน่อไม้พุงปลาลาวครับ เมนูอีสานปีลึกที่ผมว่าหลายคนเพิ่งเคยได้ยินครั้งนี้ครั้งแรก แต่พอได้กินนอกจากจะอร่อยแล้วที่บอกว่าขับรถปลอดภัยเพราะว่าคุณจะได้กลิ่นหอมใบยะนางตึบๆตั้งแต่คำแรกที่กิน จนคำสุดท้ายจนกระทั่งคุณขับรถถึงบ้านกลิ่นยังตึบๆเหมือนมีแม่ยะนางนั่งมาด้วยตลอดทางแต่โคตรอร่อยแบบเต็มสิบให้สิบเอ็ดเลยอะคุณ เมนูอุหน่อไม้เป็นการเอาหน่อไม้ไปต้มกับใบยะนางจนได้ที่ แล้วค่อยเอามาปรุงรังสรรค์รสชาติต่างๆเพิ่มเติมตามสูตรของแต่ละร้านเขาทำอ่ะซึ่งของร้านนี้ผมโคตรเหลือจะเชื่อคือ texture หน่อไม้ผมรู้สึกทั้งความนุ่มและความกรอบเปราะๆอยู่ในชิ้นเดียวกันเลยอะส่วนความหอมนอกจากใบยะนางจะตึบๆแล้วความหอมของปลาร้าไม่มีการแทงกลางแทงตรงหมัดเนาะทุกคำที่กินเข้าไปหอมอร่อยมาก แล้วพอพินิจพิจารณารสชาติ เนียนตานัวลิ้นอีสานไปสุดใส่ไม่มียั้งนัวเค็มหวานเผ็ดไม่มีการตีกลาง ส่วนเนื้อปลาไม่ทำให้ผิดหวังทั้งไม่มีก้างทั้งสดทั้งเด้งทั้งนุ่มอร่อยมากร้านนี้คือร้านส้มตำจินดาครับระดับมิชลินไกด์ตัวเมืองอุบลราชธานีเต็มสิบให้สิบเอ็ดเลยคุณน้ำส้มเขาก็โคตร